ยินดีต้อนรับสู่ เอ พี พี ที วี ค่ะนะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำตัวแอปถ่ายหน้าจอนี้นะฮะ ตัวนี้นะฮะ นี่เราก็แตะไปตรงนี้นะฮะ โอ้โห มี อาร์ แปด ด้วย อาร์ แปด โอ้โห นี่ อาร์ แปด ใช้ได้ โอเคฮะ เข้าเรื่องอีกครั้งนึงฮะ นี่ ตัวนี้เลย นี่แล้วค่อยกดค้างนะฮะ มันจะมีรูปตัวนี้ ค้างนะฮะ โอเค มันจะมีรูป เวลาเราบันทึกเสร็จจะเป็นรูปอย่างนี้นะฮะ อืม อะไรอาจจะเดี๋ยวจะ นี่เวลาเราทำนะฮะ มันจะกดค้างไปที่อันนี้ฮะ กดเข้าที่นี่ครับ กดไปครับ กดเข้าที่นี่ครับ แล้วเราก็มันจะขึ้นให้เราถ่าย ถ่ายหน้าจอแล้วก็อะไรฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาแนะนำนะฮะ ก็ขอขอบคุณค่ะ วันหลังเจอกันนะฮะ บ๊ายบาย